สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
ลงคะแนน เจียงอี้กวาดตามองหนิวเติงก่อนที่จะถามว่า ก่อนหน้านี้เคยมีกฎเช่นนี้ไหม หนิวเติงยิ้มอย่างขมขื่นขณะที่เขาพยักหน้า จริงขอรับมีกฎเช่นนี้ในอดีตเมื่อใดก็ตามที่ผู้สืบทอดจะสืบต่อตำแหน่งหัวหน้า หัวหน้าคนอื่นๆจะต้องลงคะแนนเสียงให้เขา และเขาก็จะได้เลื่อนตำแหน่งก็ต่อเมื่อมีคะแนนเห็นชอบมากกว่าคะแนนที่ไม่เห็นชอบ เจียงอี้เลิกคิ้วขึ้นมาขณะที่เขาวางถ้วยชาลงอย่างแรง เขาตอบไปอย่างเย็นชาว่า ตอนข้าเลื่อนตำแหน่งข้าก็ไม่เห็นต้องได้คะแนนเสียงไม่ใช่หรือ ทุกคนอยากจะลงคะแนนเสียงหรือแล้วทำไมข้าถึงได้ขึ้นเป็นหัวหน้าได้ มุมปากของหัวหน้าอิงกระตุกดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธขณะที่สาปแช่งอยู่ในใจว่า ก็เจ้าสังหารหัวหน้าไปสามคนแล้วยังปราบปรามหัวหน้าหลิงได้อีก มันยังจะต้องลงคะแนนอะไรกันอีกล่ะ ดูจากนิสัยเจ้าแล้ว ถ้ามีใครต่อต้านเจ้า เจ้าก็คงจะสั่งสอนคนผู้นั้นแน่ๆหัวหน้าคนอื่นๆเองก็สาปแช่งอยู่ในใจ แต่ก็ไม่มีใครพูดอะไรออกมาและเพียงแค่จ้องไปที่หัวหน้าอิงเท่านั้น ซึ่งความหมายเบื้องหลังสายตาเหล่านั้นชัดเจนมาก นั่นคือเมื่อเจ้าเสนอให้ลงคะแนนเสียง เจ้าก็ควรจะเดินหน้าต่อไป เมื่อหัวหน้าอิงเห็นทุกคนจ้องมองมาที่เขา เขาก็รู้สึกหดหู่ใจจนอยากกระอักเลือดออกมาแต่เขาก็ทำได้เพียงกัดฟันและพูดว่า หัวหน้าเจียงเจ้าสังหารป้าเตา หัวหน้าหลง พี่เหิงและคนอื่นๆไปเจ้าได้พิสูจน์ความแข็งแกร่งของเจ้าแล้ว นอกจากนี้เจ้ายังเอาชนะหนิวเติงและคนอื่นๆด้วยเช่นกัน จึงไม่มีใครต้องลงคะแนนเสียงกัน ส่วนหยางตงเอง เขาอาจดูน่าเกรงขามแต่เขาไม่เคยสู้กับหัวหน้าคนใดมาก่อน หากตัดเรื่องที่เขาแข็งแกร่งกว่าหัวหน้าคนอื่นๆหรือเปล่าไป อย่างน้อยๆเขาก็ควรจะได้รับการยอมรับจากทุกคนด้วยใจจริงใช่ไหมล่ะ สีหน้าของหยางตงเปลี่ยนไปเป็นอย่างมาก เห็นได้ชัดว่าหัวหน้าอิงพยายามจะบอกว่าความแข็งแกร่งของเขาไม่เพียงพอที่จะเอาชนะพวกเขาได้หรอก แต่อย่างไรก็ตามหยางตงอยู่ขอบเขตเทียนจุนระดับกลาง และมันมีความเหลื่อมล้ำระหว่างเขากับหัวหน้าคนอื่นๆอยู่ แม้ว่าเขาจะสู้กับคนเหล่านั้นแบบตัวต่อตัว แต่เขาก็จะแพ้แน่นอนเช่นกันเจียงอี้โบกมือส่งสัญญาณให้หยางตงปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามนั้น จากนั้นเขาก็ยิ้มอย่างเฉยเมย ดีเช่นนั้นเราจะทำตามคำแนะนำของหัวหน้าอิง ตัดสินด้วยการลงคะแนนเสียง ทุกคนสามารถเห็นด้วย คัดค้านหรือจะงดออกเสียงก็ได้ข้าจะเป็นคนแรกที่ลงคะแนนข้าเห็นด้วยกับการสนับสนุนหยางตง พี่ตงแล้วท่านละพี่ตงถูกเจียงอี้เรียกขึ้นมากล้ามเนื้อที่ใบหน้าของเขากระตุกเมื่อเห็นว่าทุกคนจ้องมองมาที่เขาหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ตอบว่าข้าจะไม่เห็นด้วยหรือคัดค้านข้าของแดออกเสียงแล้วกัน ก็ได้ เจียงอี้หัวเราะออกมา พี่ตรงนั้นค่อนข้างเป็นคนดีนะ ไว้เราดื่มด้วยกันทีหลังนะและพี่หูละ ทุกสายตาจับจ้องไปที่เสือยิ้มและเขายิ้มไม่ออกอีกต่อไป โดยเฉพาะสายตาที่เย็นชาของเจียงอี้นั้นมันทำให้เขารู้สึกกดดันเป็นอย่างมาก เขากัดฟันพูดว่า ข้าก็ของแดออกเสียงเช่นกัน มันค่อนข้างดีที่เจียงอี้เลือกลงคะแนนเป็นคนแรก พี่ตรงนั้นไม่ชอบสงคราม แม้ว่าจิตใจของเขาจะยืนอยู่ข้างหัวหน้าหลิง แต่เขาก็ยังไม่กล้ารุกรานเจียงอี้และเจ๊ใหญ่กระพรวนกังวานในสถานการณ์แบบนี้ ส่วนเสือยิ้มเป็นคนสองหน้าและเขาจะไม่รุกรานผู้อื่นในที่สาธารณะ มีคนมากมายที่มายังโรงเตี๊ยมร้อยบุปผาในวันนี้และผู้ใต้บัญชาขอบเขตเทียนจุนทั้งหมดก็มาที่นี่ เมื่อทั้งคู่งดออกเสียงก็มีเสียงฮือฮาจากผู้คนมากมายทันที กลิ่นอายสังหารส่องประกายขึ้นในดวงตาของเจียงอี้เมื่อเขาได้ยินเสียงโห่ร้องออกมา ทันใดนั้นเจียงอี้ก็กระแทกโต๊ะและตะโกนว่าพวกเจ้าเอะอะอะไรกัน ใครที่ยังจะเอะอะเสียงดังกันต่อก็ออกไปเดี๋ยวนี้ จู่ๆทุกคนที่อยู่ในนั้นก็เงียบกริบเจียงอี้นั้นเลื่องชื่อในเรื่องที่เขาเป็นดั่งเทพสังหารมากนักเมื่อหัวหน้าหลิงเห็นว่าสถานการณ์ค่อนข้างไม่ปกติ และหากเจียงอี้ยังคงกดดันพวกเขาทุกคนเช่นนี้ ทุกคนก็คงจะงดออกเสียงกันดังนั้นเขาจึงกระแอมเบาๆก่อนจะตอบว่า ข้าขอคัดค้าน หลังจากที่เขาพูดขึ้นมาเขาก็มองไปทางหัวหน้าอิง หัวหน้าเฮยหัวหน้าหลี่และคนอื่นๆแต่เจียงอี้กับหัวเราะออกมา ดีข้าชอบนิสัยของหัวหน้าหลิงที่ชัดเจนว่าเขาชอบหรือไม่ชอบสิ่งใด เจ๊ใหญ่กระพรวนกังวานมักจะบอกข้าว่าในเมืองนี้นางไม่ได้ชื่นชมใครนอกจากหัวหน้าหลิง เอาละต่อไป หัวหน้าหลี่แล้วท่านละ สีหน้าของหัวหน้าทั้งหมดเปลี่ยนไป ดวงตาของหัวหน้าหลิงยังคงเผยความหวาดกลัวอยู่ อันตรายที่แฝงอยู่ในประโยคของเจียงอี้นั้นรุนแรงเกินไป เจ๊ใหญ่กระพรวนกังวานชื่นชมหัวหน้าหลิง มันไม่ได้หมายความว่าเจ๊ใหญ่กระพรวนกังวานกำลังจะมาพูดคุยกับเขาหรอกหรือ หัวหน้าหลี่กระพริบตาอยู่หลายครั้งขณะที่เขาสูดลมหายใจเฮือกใหญ่ก่อนจะตอบอย่างหนักแน่นว่าข้าของแดออกเสียงเช่นกันเจียงอี้ยักหน้าเล็กน้อยซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าเขาพอใจกับคำตอบอย่างมาก เมื่อเขากวาดตามองค์หัวหน้าเฮยหัวหน้าเฮยก็ไม่รอให้เจียงอี้ถามและพูดขึ้นมาว่าข้าของดอ ห้าห้าห้า ก่อนที่หัวหน้าเฮยจะพูดจบก็มีเสียงหัวเราะดังก้องมาจากด้านนอก ผู้บัญชาการสวมชุดเกราะสีขาวนำทหารหลายคนมาในแถวเดียวกันเขาหัวเราะออกมาก่อนที่เขาจะเดินเข้ามาถึงเสียอีกหัวหน้าหลิงเจ้ากำลังดื่มอยู่ที่นี่หรือ เจ้าทำลายแผนข้าไปเสียหมดเลยคืนนี้ข้าว่าจะชวนเจ้าไปดื่มกันเสียหน่อย ลู่ตีหนึ่งในสิบผู้บัญชาการในเมืองอัศนีฟ้ากระจ่างและยังเป็นคนตระกูลลู่สีหน้าของทุกคนเปลี่ยนไปเจียงอี้และหยางตงมองหน้ากันและดวงตาของพวกเขาก็เต็มไปด้วยความประหลาดใจนี่ผู้บัญชาการตระกูลลู่ปรากฏตัวขึ้นมาอย่างเปิดเผยจริงๆหรือ นอกจากนี้ยังเห็นได้ชัดอีกว่าเขามาหนุนหลังให้หัวหน้าหลิงก่อนหน้านี้เจียงอี้ไปเยี่ยมลู่ตีมาก่อนแล้วแต่ลู่ตีก็รับเพียงของบรรณาการและพูดคุยกับเขาไม่กี่ประโยคและไม่ได้แสดงจุดยืนในเรื่องนี้เลย เจียงอี้คิดว่าอย่างมากลู่ตีคงมาแสดงออกอย่างคลุมเครือแม้เขาจะไม่เป็นกลางก็ตามนึกไม่ถึงว่าเขาจะมาสนับสนุนหัวหน้าหลิงอย่างเปิดเผยขนาดนี้เชียวหรือ ทันใดนั้นหัวหน้าหลิงก็ยิ้มออกมาอย่างสดใสและลุกขึ้นยืนอย่างร่าเริงพี่ตีเป็นความผิดข้าเองคราวหลังข้าจะไปขอขมาท่านแน่นอนข้ายังมีวัยร้อยปีอยู่ด้วยเราค่อยไปดื่มด้วยกันคราวหลังดีไหม ฮ่าฮ่าฮ่าลู่ตีหัวเราะออกมาเสียงดังเขากวาดตามองไปยังทุกคนเออทุกคนก็อยู่ที่นี่หมดเลยเหมือนว่าพวกเจ้ากำลังหารือเรื่องบางอย่างกันอยู่ เช่นนั้นพวกเจ้าก็คุยกันต่อเถอะข้าเพียงแค่ผ่านมาเท่านั้นหัวหน้าหลิงอย่าลืมวัยร้อยปีของเราล่ะ ลู่ตีหันกลับไปและนำคนของเขาออกไปกับเขาซึ่งมันทำให้ดวงตาของหัวหน้าเฮยเป็นประกายขณะที่เขาเก็บประโยคหลังไว้ก่อนที่จะกัดฟันพูดว่าข้าขอคัดค้านเจ๊ใหญ่กระพรวนกังวานน่ากลัวก็จริงแต่ลู่ตีคือใครกัน เขาเป็นหนึ่งในสิบผู้บัญชาการสูงสุดในเมืองและตอนนี้เขาประกาศอย่างเปิดเผยว่าเขายืนข้างไหนหัวหน้าเฮยนั้นทำได้เพียงสนับสนุนหัวหน้าหลิงหากเขาไม่อยากตายตระกูลลู่เป็นผู้ปกครองที่แท้จริงในหมู่เกาะมังกรขาว พวกเขาตัดสินชีวิตและความตายของทุกคนได้อย่างง่ายดายไม่ว่าเจ๊ใหญ่กระพรวนกังวานจะแข็งแกร่งเพียงใดแต่นางก็ยังคงเป็นทาสในขณะที่ลู่ตีเป็นลูกหลานตระกูลลู่ใจของเจียงอี้ หยางตงและหนิวเติงมืดมนในทันทีพวกเขาถอนใจเบาๆตอนนี้ลู่ตีปรากฏตัวขึ้นมาแล้วซึ่งมันไม่มีความหมายให้ลงคะแนนเสียงอีกต่อไปแล้ว และในตอนนี้มันก็ไม่มีประโยชน์แม้ว่าเจ๊ใหญ่กระพรวนกังวานจะปรากฏตัวขึ้นมาและลงคะแนนเสียงเพราะเมื่อลู่ตีปรากฏตัวขึ้นมาพวกเขาก็พ่ายแพ้ไปแล้วในบรรดาหัวหน้าแปดคนสามคนเลือกที่จะงดออกเสียง หนึ่งคนเห็นด้วยและมีอีกสองคนที่คัดค้านหัวหน้าอิงนั้นก็คงจะลงคะแนนให้ฝ่ายค้านเช่นกันและเมื่อเจียงอี้บอกให้ใช้คะแนนเสียงกันเช่นนั้นเขาก็คงจะกลับคำพูดไม่ได้ หัวหน้าอิงยืนขึ้นและกวาดตามองไปที่เจียงอี้และหยางตงอย่างล้อเลียนแต่เมื่อเขากำลังจะอ้าปากลงคะแนนเสียงก็มีเสียงประกาศจากด้านนอกว่าเจ๊ใหญ่กระพรวนกังวานมาแล้วเออ ในตอนนั้นที่ปากของหัวหน้าอิงกำลังจะอ้าออกมาเขาก็ปิดมันกลับไปทันทีเจ๊ใหญ่กระพรวนกังวานไม่เคยมาร่วมงานในโอกาสเช่นนี้มาก่อนแต่นางกลับมาที่นี่จริงๆหัวหน้าหลิงหัวหน้าหลี่และคนอื่นๆต่างก็ชำเลืองมองกันในขณะที่สายตาของหัวหน้าหลิงแสดงถึงความเยาะเย้ยและถากถางเขาส่งสายตาให้หัวหน้าอิงอย่างเงียบๆขณะที่ส่งข้อความมาว่า แม้ว่าในวันนี้เขาจะต้องทำให้เจ๊ใหญ่กระพรวนกังวานขุ่นเคืองแต่เขาจะต้องหยุดการเลื่อนตำแหน่งของหยางตงให้ได้ตอนนี้ที่ลู่ตีแสดงจุดยืนของเขาแล้ว หากเจ๊ใหญ่กระพรวนกังวานยังกล้าใช้อิทธิพลของนางมากดขี่ผู้อื่นมันก็คงจะเป็นการตบหน้าลู่ตีและนางก็คงไม่กล้าถึงเพียงนั้นหรอกใช่ไหม
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ